หมดเกมแล้วป่ะนี่ โอ้รุ่นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ ต่อไปเป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะคะ อันนี้ต่อให้น้องใช่ไหมนี่ โอ้สามสองปาติโถ สู้อ้ายเดี๋ยวบ่ละอ้าย อาติโถ สู้น้องบ่ได้อ้ายอ้ายมสามกับน้องปห้า สู้น้องเดี๋ยวบ่น้อนี่เนาะ โอ้เขาอ้อยให้เมื่อกี้อ้ายอ้อยให้ ไอ้ฟุกบอกว่าอ้อยให้ซื้อๆไอ้ฟุกว่า ไอ้ไม่ไอ้ไม่เปิดไอ้ไม่ อ่ะว่าไงออดเซิร์ฟบ่นี่ ไปไหมไอ้แม็ก โอ้สู้น้องมาได้เลยสู้น้องมาได้เลย มาดูลูกเสิร์ฟของพี่หนึ่ง อ่าลูกเสิร์ฟของพี่หนึ่งกินขาด พี่หนึ่งเสิร์ฟ อ้าสู้น้องมาได้บันนี้เยี่ยมเลยเว้ยไอ้หนึ่ง